ายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สวัสดีค่ะทานผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมค่ะกับดิฉันรัตณีกังวานไกลค่ะในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะคะดิฉันเชื่อว่าหลายท่านนั้นได้มีโอกาสทาบุญกันมากทีเดียวเพราะว่าเรามีวันสําคัญทางพระพุทธศาสนาเชื่อมั่นค่ะว่าในฐานะของชาวพุทธได้ใช้วันนั้นในการที่จะทําทหน้าที่ของชาวพุทธที่ดีและเป็นพุทธมามะกะที่น่ายกย่องค่ะรเรื่องราวของรายการส่องธรรมจะยังคงส่งเสริมคนดี ตลอดจนวัดที่มีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามและได้ทำคุณประโยชน์วันนี้เราจะไปที่ใดนั้นติดตามค่ะวันนี้รายการของเราจะนำท่านผู้ชมเดินทางมาที่วัดบ้านทุ่งเสรีถนนพระราม9ก้ซอย41แขวงสวนหลวงเขตสวนหลวงกรุงเทพมหานครร่วมอนุโมทนาบุญในงานพิธีท,ทอดพระป่าสมคีเพื่อจัดหาทุนก้อนแรกสร้างอาคาร84ปีพระครูสถิตป,ปริยัติกิจ ฉลองอายุวัฒนมงคลครบเจ็ดรอบหลวงพ่อพระครูสถิตปริยัติกิจเสนออนงคโนผู้สร้างวัดร้างบ้านทุ่งเสรีกรุงเทพมหานครเจ้าอาวาสองค์แรกในงานนี้ได้รับเกียรติจากคุณมนเทียนเจริญผลให้เกียรติมาเป็นประธานและพันตำรวจเอกนิพนธ์เจริญศิลป์เมตตาเป็นประธานจัดหาทุนพร้อมด้วยคณะเจ้าภาพอุปถัมมาร่วมง,งานเป็นจำนวนมาก กิจกรรมเริ่มจากคณะพระป่าสามัคคีพร้อมกันน้ำมนต์ทนพิธีคณะสงฆ์ขึ้นสู่อัศนสฆงเริ่มพิธีการโดยคุณมูลเทียนเจริญผลประธานในพิธีจุดทูปเทียนบูชาพระรัตนตรยัยศาสนพิธีกรอ,อาราธนาศีลประธานสง์ให้ศีลผู้เข้าร่วมพิธีรับศีลจากนั้นเป็นพิธีถวายพระป่าโดยศาสนพิธีกรกล่าวนำคำถวายพระป่าพระสงฆ์พิจารณาพระป่า ประธานสงกล่าวสัมมูทนียกถาพระสองฆ์อนุโมทนากรวดน้ำรับพรเสร็จแล้วหลวงพ่อพระครูสถิตปริยัติกิจจะอาวัดวัดบ้านทุ่งเสรีเมตตามอบของที่ระลึกแก่คณะเจ้าภาพเป็นอันเสร็จพิธีรายละเอียดจะเป็นเช่นไรรอไปติดตามกันเลยค่ะเจริญพรท่านผู้ชมรายการทานี คนทั์ช่องหารายการวันนี้ก็มาถ่ายทำเรื่องการทำบุญทอดปราป่าหาทุนสร้างตึกอนุสร์84ปีของอัตมาภาพซึ่งในวันนี้ญาติโยมก็มัมาร่วมกันทอดปราป่าอันมีพันตำรวจเอกนิพนธ์เจริญศิลป์คุณกันอกวันเจริญศิลป์ เป็นประธานและก็ท่านผู้มนในการสทตหมาจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยทอดประปาในวันนี้ด้วยคณะท่านภูมิเกียรติมาในวันนี้ก็มาร่วมกันทำบุญเพื่อที่จะสร้างอาคารในสำเร็จเรียบร้อยในปี2569ซึ่งกำหนดวันเอา้ว่าวันที่31รกรกฎาคม69ฉลองครบ84ปี อาตมาภาพระคูสถิตปริยัตยิกิจผู้สร้างวัดร้างแห่งนี้เมื่อปีหนึ่งหจนกระทั่งบัตรนิยมจเจริญรุ่งเรืองอยู่คู่กับหมู่บ้านเสรีเนฉะนั้นเราทุกเวลานาทีเราก็ทำประโยชน์ให้แก่สังคมคือการให้ธรรมะตามหลักของพระพุทธเจ้าที่บอกว่าสัพทานังธรรมทานังชินติธรรมะเหนือกว่าสิ่งอื่นได้ การได้ธรรมะนั้นทำให้คนเราเห็นผิดก็เห็นถูกทำให้คนที่ดีอยู่แล้วดียิ่งขึ้นยิ่งในเทศกาลนี้ใกล,วาาล้วันอาสาหะบูชาวันอาสาหะบูชาคือวันที่พระพุทธเจ้าเทศกันแรกก็หลังจากสัตรุแล้วในวันวิสาขาบูชาวันเพ็ญเดือนหพิจารณาภูมิธรรมอยู่สองเดือน ก็มาสอนธรรมะกันแรกเรียกว่าธรรมจักกับปรวัตตนสูตรใจความในธรรมจักกับปรวัตตนสูตรนั้นซึ่งมีย่อๆให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกันว่าพระพุทธเจ้าทรงสอนทางที่ประเสริฐให้กับชาวพุทธว่าทางประเสริฐนั้นก็คือทางสายเอกสายมัชชิมาปฏิปทาคือทางสายกลางไม่หย่อนไม่ตึงจนเกินไป และอีกสองทางที่พระพุทธองค์ทรงห้ามบรรพตชิตห้ามประยุกต์กับทางสองทางนี้ทางที่หนึ่งคือบกบุญมัวเมาในกามคุณรูปรสกลิ่นเสียงซึ่งทำให้เราไม่สามารถที่จะบรรลุธรรมพิเศษได้ทางทางที่สองก็คือการทรมานตนให้เหนื่อยเปล่าก็ไม่สามารถสำเร็จได้ซึ่งทรงจัดสอนธรรมะอันประเสริฐหรือว่าอริยสัจสี ซึ่งเป็นทางแห่งการสัตวรู้อริศสัตว์สี่นั่นก็คือคนที่เป็นชาวพุทธต้องรู้ว่าทำอันเป็นสัตธรรมคืออริยสี่นั่นก็ข้อที่หนึ่งทุกข์จึงมีคําจํากัดความว่าปัญหาต่างๆความไม่สบายกายไม่สบายใจความบีบคั้นใจก็เป็นทุกข์ทนยากทางที่สองสมุทัยเหตุที่ทําให้ทุกข์เกิดก็ความอยากของคนอยากเป็นนั่นอยากเป็นนี่แก่งแย่งกันจนเกิดความทุกข์ ทรมานอย่างแสนสาหัสเหมือนกันทางที่สามก็คือนิโรธเหตุที่ใจเข้าถึงซึ่งความดับทุกข์การละสิ่งต่างๆทำจิตใจให้เว้นจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองซึ่งจะนำไปสู่ความสำเร็จในทางสุดท้ายคือมรรคทางแปดสายที่นำคนไปสู่ความสำเร็จมามากแล้ว พระพุทธองค์ทรงสรรเสริญทาง8สาย8สายคือสัมมาทิฏฐิสัมมากรรมตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิทาง8ดสายนีย่เป็นทางอันประเสริฐนําคนไปสู่ความสําเร็จพระธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าเนี่ยทำให้อัญญาโกณทัญญะหนึ่งในปัญจวัคคีย์ทั้ง5้าได้ดวงตาเห็นธรรมทรงขอบวช เพราะว่าได้ดวงตายรมทรงขอบวชและในวันนั้นวันเป็นเดือนแที่ว่าอาสาฬหาบูชานั้นเรามีพระรัตนตรัยสมบูรณ์สมบูรณ์ก็คือมีพระพุทธประธรรมประสง์สมบูรณ์เมื่อก่อนมีพระพุทธกับประธรรมพอมีพระพุทธประธรรมประสง์พระรัตนตรัยสมบูรณ์เรากา็เรียกว่าทำให้มีอริยสง์เกิดขึ้นในศาสนาฉะนั้น วันนี้โยมที่พร้อมใจกันมา,อาทอดพระปา,าหาทุนสร้างตึกอนุสรณ์ประวัิบรรทุงเสรีเนี่ยที่พักไม่ค่อยดีเพราะพระผู้ใหญ่ที่มาจากต่างจังหวัดมาเยี่ยมเยียนเนี่ยก็ไม่สะดวกจึงสร้างปุด8 4ปีอนเนกประสงค์ใช้รับสังฆทานได้ใช้พระผู้ใหญ่มาพักได้อาชายเป็นที่โยม,มาทาบุญได้เนี่ยจึงสร้างวันนี้ความสําเร็จจะเกิดขึ้นยังไงก็ขึ้นอยู่กับ พุทธบริษัทที่มีความเคารพนับถือด้วยกันมาร่วมกันจเจริญพรครับตอนอืน่นผมขอแน,นะนำตัวครับผมพันธ์เมวงนิพนธ์เจริญศิลครับวันนี้ก็ได้ชวนเพื่อนๆมาทอดผ้าป่าที่วัดทุ่งเสรีครับเนื่องจากตอน ประมาณสักหกปีที่แล้วรับปากลุงพ่อว่าหลุงพ่อครบแปดสิบสี่แล้วมาเพื่อนๆจะมาทอดพระป่าก,กันแปบ๊บเดียวครับหกปีแล้วครับตอนนี้หลุงพ่อก็แปดสิบสี่แล้วแล้ววันนี้ก็เลยมาชวนเพื่อนๆมาทอดพระป่าก,กันครับแต่ครับก็มาร่วมทาบุญกันนะครับสร้างตลานี่คือสงเพื่อเป็นอนุสรน,นะครับเป็นเป็นอนุศรในลุงพ่อนะครับแปดสิบสี่ปี พ่ออายุ84ปีแล้วครับส <c oughs> ำหรับวัดทุง่งเสรีเนี่ยผมเคยมีบ้านอยู่ใกล้ๆได้มาทำบุญกับหลวงพ่อประมาณ3 5ปีนะครับที่แล้วก็มาทำบุญอยู่เรื่อยจนย้ายออกจากเสรี e แล้วไปอยู่รามแห่งเกก็ยังมาทำบุญกับหลวงพ่ออยู่เรื่อยๆนะครับศร,รัทธาหลวงพ่อหลวงพ่อเนี่ยเดิมทีบวชอยู่ที่นครอยู่กับท่าน คล้ายวาจาสิทธิ์นะครับแล้วตอนหลังก็มาอยู่วัดประดู่ชิมพีมาเป็นลูกศิษย์ของหลุงปู่โตะวัดประดู่ชิมพีนะครับแล้วลุงพ่อก็มาพัฒนาวัดทุ่งซึ่งเดิมทีวัดทุ่งเนี่ยเป็นวัดล้างอยู่ประมาณร้อยกว่าปีก็มีการสำรวจวัดล้างประมาณปี2510หลุงพ่อก็เลยได้มา บูรณะวัดล้านจะเป็นสวยงามอยู่ทุกวันนี้ครับ หยุดยังมีคุณค่าค่ะและรายการส่องธรรมนั้นจะรู้สึกดีเป็นเกียรติทุกครั้งค่ะที่ท่านผู้ชมนั้นได้มีโอกาสเดินทางไปตามที่ต่างๆด้วยการแนะนําของรายการเราขอบคุณสําหรับการติดตามรับชมย้อนหลังในทุกๆช่องทางวันนี้รัฐมณีก,ากลางวันไกลลาไปก่อนสวัสดีค่ะ